เรื่องราวในวงการบันเทิงกันบ้างค่ะคุณผู้ชมขาอีกหนึ่งงานสุดยิ่งใหญ่ที่หลายๆคนรอคอยนะ ในที่สุดก็ come back home ค่ะ กับน้องกลัฟ-คณาวุฒินะคะ หลังจากที่ไปทำงานหรือว่าไปโชว์ฝีไม้ลายมือเรื่องของการแสดงที่ญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชม เราจะได้เห็นโปรเจกต์หลากหลายโปรเจกต์นะคะของน้องกลัฟ-คณาวุฒิรวมไปถึงการร่วมงานกับต่างประเทศในระดับอินเตอร์ค่ะ แต่ครั้งนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์สุดพิเศษอีกหนึ่งโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่นะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนรอคอยค่ะ กับคอนเสิร์ตค่ะคุณผู้ชมคะ Gulf Eternal Fancon สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง Back to our Home นะคะก็เรียกว่าเป็นเอ่อเป็นคอนเสิร์ตที่หลายๆคนรอคอย และเป็นคอนเสิร์ตค่ะคอนเซปต์ชัดเจนนะคุณผู้ชมคะ Back Home เนี่ยแหละ Back to our home นะคะกลับบ้านของเราดีกว่านะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคอนเสิร์ตนี้จะมีความพิเศษเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพิเศษแรกก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะณตอนนี้นะน้องกลัฟตื่นเต้นมากๆกับการทำคอนเสิร์ตหรือว่าการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตของตัวเองและที่สำคัญมากไปกว่านั้นตอนนี้เนี่ย เขากำลังฝึกซ้อมแล้วนะเริ่มแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ต้องเตรียมตัวแล้ววอร์มร่างกายให้พร้อมค่ะเพราะเราเชื่อแน่ว่าคอนเสิร์ตนี้นะจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่อบอุ่นอย่างมากค่ะน้องกลัฟพร้อมเสิร์ฟและน้องกลัฟเนี่ยนะคะก็บอกว่าณตอนนี้ค่ะเต็มที่มากๆกับงานที่ตัวเองเนี่ยตั้งใจมากๆนะคะเพื่อเสิร์ฟความอบอุ่นเพื่อเสิร์ฟความสนุกและการร่วมเดินทางกลับบ้านไปพร้อมๆกับกลัฟ-คณาวุฒิในงานแฟนคอนค่ะที่ปีนี้เนี่ยคอนเซปต์อย่างที่บอกว่าชัดเจนมากๆโดยจำหน่ายบัตรค่ะเริ่มจำหน่ายบัตรมาแล้วนะคะเปิดจองบัตรเปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โห เนี่ยพี่เล็กซี่พอเปิดจองบัตรปุ๊บเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโอ้โหบัตรเต็มเร็วเหมือนกันนะคุณผู้ชมบางโซนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหขายดีมากๆจัดเลยนะคะเอาเป็นว่าจัดไปได้เลยในขณะที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยกดจองได้เลยนะคะกับคอนเสิร์ตสุดพิเศษค่ะคอนเสิร์ตที่อัดแน่นด้วยโชว์สุดพิเศษอย่างแน่นอนโดยเฉพาะน้องกลัฟ-คณาวุฒิค่ะเขาพร้อมเซอร์ไพรส์เขาพร้อมจัดเต็มนะคะและบอกได้คำเดียวค่ะว่าในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมีความฟินเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเอาฟินแรกก่อนเลยค่ะผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่าน้องกลัฟเนี่ยตั้งใจมากๆกับการทำโปรเจกต์นี้กับการทำแฟนคอนในครั้งนี้นะคะและเราก็เชื่ออย่างยิ่งค่ะว่าแฟนคอนในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแฟนคอนที่ประทับใจ แฟนๆอย่างมากแน่นอนค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขาเรื่องของแขกรับเชิญนะฮะเราก็ร่วมรุ้นไปด้วยกันรอคอยไปด้วยกันว่าแขกรับเชิญของกลัฟ-คณาวุฒิในแฟนคอนในครั้งนี้เนี่ยจะมีใครปรากฏตัวบ้างแต่เชื่อแน่ว่านะฮะจะต้องมีเพื่อนซีเพื่อนสนิทหรือคนที่เคยร่วมงานกับน้องกลัฟ-คณาวุฒินะฮะมาร่วมงานหรือว่ามาขึ้นเวทีแฟนคอนในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะเอามาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะบัตรมีตั้งแต่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท สามพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทนะคุณผู้ชมคะช่องทางการจำหน่ายบัตรค่ะก็สามารถเข้าไปได้นะคุณผู้ชมคะที่ กลัฟ-คณาวุฒินะคะ เอฟ ซี ดอท คอม อ่าก็สามารถเข้าไปสอบถามหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้นะคะกลัฟ-คณาวุฒิโต เอฟ ซี ดอท คอม นี่นะชัดเจนนะคุณผู้ชมคะก็ไปสอบถามเรื่องของการจำหน่ายบัตรนะคะสอบถามเรื่องของผังที่นั่งก่อนได้เลยว่าที่นั่งตรงไหนหรือบางคนบอกว่าพี่เล็กซี่มีกี่รอบ ตอนนี้รอบเดียวนะคุณผู้ชมค่ะส่วนใหญ่เนี่ยแฟนคอนเขาก็จะมีกันคนละรอบนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันต้องเต็มอิ่มแล้วมันต้องอัดแน่นความพิเศษที่มันจะเกิดขึ้นในแฟนคอนนะคะเอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมคะใครที่ยังไม่ได้จองบัตรหรือใครที่บอกว่าโอ้โหรักจังเลยกลัฟ-คณาวุฒินะคะพร้อมจองบัตรแล้วไปได้เลยค่ะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะคะอ่ะ กลัฟ-คณาวุฒิโต เอฟ ซี ดอท คอม นะคะก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะส่วนวันเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะ สิบสี่ ธันวาคมนะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะก็เคลียร์คิวให้ดีค่ะที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall ไรโซบางกะปินั่นเองค่ะก็โอ้โหหอใหญ่นะคุณผู้ชมก็เรียกว่าจุแฟนคลับของน้องกลัฟหรือว่าจุนะคะพี่ๆน้องๆลูกบอลเนี่ยได้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะเอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมคะคอนเสิร์ตนี้หรือแฟนคอนนี้เนี่ยหลายๆคนรอคอยอย่าพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีเลยค่ะ